เทศเรื่องสติ พระพุทธเจ้าท่านเทศนาทั้งเรื่องสติปัฏฐาน เรียกว่าเป็นประธานของ ธรรมทั้งปวง สติปัฏฐานเป็นที่ตั้ง ของธรรมทั้งหลายทั้งปวง เรียกว่าสติปัฏฐาน ตั้งใจพิจารณาเฉพาะกาย เฉพาะ เวทนา เฉพาะจิตเฉพาะธรรม สี่อย่างตัวนี้แหละ หากว่า สี่อย่างเป็นอาการ รวมเข้าก็ สติตัวนั้นน่ะเป็นของสำคัญ สตินี้ใช้ได้ทั่วไปหมด แต่หยาบถึงละเอียด ถึงที่สุด ก็สติตัวเดียวเท่านั้น พระพุทธศาสนา ที่พระองค์เจ้าเทศนาอยู่ สี่สิบห้าปีสี่สิบห้าปี รวมแล้วก็ มาลงสติตัวเดียวเพื่อประมาเทนะสัมปาเดทะ ท่านทั้งหลายจะยังความไม่ประมาทในถึงพร้อมเถิด แล้วก็ปิดพระโอษฐ์ไม่ต้องพูดต่อไป เรื่องพระกรรมฐานทั้งหลาย อบรมกรรมฐาน คณาจารย์ต่างๆ ที่อบรม ล้วนแล้วแต่ ลงสติตัวเดียว แต่หาก ใครชำนิชำนาญทางไหน ก็อธิบายไป ตามเรื่องของตน อย่าง เขาหัดยุบหนอพองหนอ ก่อสติ ให้อยู่ที่ยุบที่พองคือเกิดดับ ไม่ให้อยู่ในที่อื่นให้ตั้งสติ อยู่ในตรงนั้น สัมมาอรหัง ก็ตั้งสติตัวเดียวนั้น อย่างพุทโธ หรืออานาปานสติ ก็ตั้งสติให้อยู่ที่เดียวนั้น ร่วมความว่า สติตัวนี้ใช้ได้หมดเลย ใครใช้อะไรก็ได้ แม้แต่ที่สุด เขาใช้ เส้นเล็กๆเส้นได้อย่างเล็ก แยงรู้เข็ม เขาก็เอาสติตัวนั้นตั้งไว้ ที่เล็กๆกันน่ะ คันถ้าสติไม่ตั้งไว้ไม่ถึงไม่ถูก พลาดไปเลยทีเดียว สติตัวนี้ยิ่งสำคัญ ยิงปืน เขาก็เอาสติตัวนี้แหละ ตั้งเฉพาะจดจ้อง ศูนย์ เลี้ยงศูนย์ในเป้าหมาย แต่ปานั้นก็ยังไม่ถูกอยู่ ยังพลาดจนได้ ไต่ลวดเดินจะผ่าน ไม้ลำเดียว ก็สตินั่นแหละ กดกลึง ทุกสิ่งทุกส่วน ในกายของเขา สติกำหนด ให้มั่นคง จึงจะ เดินตลอดจึงจะไต่ลวดได้ แต่หากสติเหล่านั้น มันออกไปภายนอก มันส่งไปภายนอก ส่งไปจดจ้องในสิ่งอื่น ไม่ได้จดจ้องที่จิต มันยังไม่เป็นไปเพื่อ มรรคผลนิพพาน มันยังเป็นไปไม่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ แต่ถึงขนาดนั้นก็ได้ประโยชน์อโค เก็บเงินเก็บทองได้มากมาย เป็นอาชีพของเขา คราวนี้ถ้าหากเรา เพ่งพิจารณาจิตของเราแล้วคราวนี้ จะไม่ดีกว่านั้นหรือ จะไม่ได้ประโยชน์กว่านั้นหรือ ประโยชน์นั้นจะพึงได้ ส่วนที่เพ่งนิจิต เป็นของรู้เรื่องของจิต เพ่งดูจิตรู้เรื่องของจิต จิตมันคิด นึกอะไรก็รู้เรื่องของมันอยู่ตลอดเวลา คิดดีก็คิดชั่วคิดดีคิดชั่วก็รู้ตัวอยู่ คิดหยาบละเอียดก็รู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา ถึงว่าไม่คิดมันอยู่เฉยๆก็รู้จักว่าจิตเฉยๆอยู่ตลอดเวลา การรู้ของจิตของตนเนี่ย มันเป็นผลให้ ได้ความสงบ ถ้าหากรู้เมื่อไรแล้วสงบเมื่อนั้น ถ้าไม่รู้มันส่งวุ่นวี่วุ่นวายไปต่างๆ ตามไม่ทัน คันรู้แล้วตามทัน เห็นมัน มันอยู่ ลงปัจจุบันเลย คิดนึกอะไรต่างๆหยุดถอนหมด อยู่อันเดียว แน่วแน่อยู่อันเดียว รู้เท่านี้ก็พอละ ไม่ต้องไปอยากรู้มาก เห็นผีปีศาจเห็นเทพบุตรเทวดา อินพรหมอะไรต่างๆ มันนั่นมันส่ง ส่งใน ไม่ใช่ส่งนอก คือมันเห็นแล้วมันส่ง อย่างเราเห็นเนี่ยเห็นภายนอกเนี่ย ตาเห็นรูปมันก็ส่งออกไปมันยังก็เห็นตาไม่ส่งออกไปมันก็ไม่เห็น หูฟังเสียงมันก็ส่งออกไป มันไปหา วัตถุสิ่งที่มันดังหุ่น เรียกว่ามันส่ง นอก นี่ส่งในนะคะนี่ ใจเป็นคนรู้ ใจเป็นคนเห็น เกิดนิมิตขึ้นมา มันส่งไปตามความรู้นะมันส่งไปตามความเห็นนะ ความคิดของไม่ปรุงแต่งอะไรทั้งหลายเหล่านั้นมันส่งไปนะ อันนี้เรียกว่าส่งใน ส่งในก็ส่งนอกก็ไม่ผิดอะไรกัน คือมันออกจากจิตจากใจเดิม ใจเดิมแท้นั้น มันไม่มีอะไรหรอก ของเฉยๆของว่างๆอันนั้นใจเดิมแท้นั้น ไม่เป็นบาปไม่เป็นบุญ ไม่คิดดีคิดชั่วเรียกว่าใจเดิม ใจเดิมนี่แหละ มันออกไปจากตัวเดิมเนี่ย มันยังค่อยออกไปเลยไปปรุงไปแต่ง ไปคิดไปนึก เลยเรียกว่าจิตเนี่ย คราวนี้เราไปตามไปคุบจิต มันตามไม่ทันสักที คิดนึกสงสัยไปมากมายอะไรก็ เห็นแหละเห็นจิต ตามรู้จิต คำที่ว่ากรรมฐานสอนกันว่า ตามรู้จิตรู้จิต มันตามรู้มันไม่ใช่ รู้เท่า มันถ้ารู้เท่ามันรู้ตัวไปแล้วมันก็หยุดคงที่สิ ไปตามรู้ก็ไปตามรอยไปนั่นสิ มันไปแล้วยังค่อยเห็นยังค่อยยังค่อยตามมันไป รู้เท่ามันคงอยู่มันเท่าตัวมันเอง มันพอดีพองามเท่าตัวมันเลย มันไม่มากไม่น้อยกว่าตัวมันมันก็อยู่คงที่นั่นที มันรู้เท่ากับตามรู้มันผิดกัน คนที่ เข้าไปหาจิตเดิมแล้ว มันอยู่คงที่ มันไม่ไปไม่มา นิ่งเฉยอยู่ อันนั้นเรียกว่ารู้เท่า ตัวสติตัวนั้นก่อนที่จะเข้าถึงนั้น ต้องมีสติ ตามรู้จิต สติตัวนี้ยังใช้ได้ประโยชน์มาก เมื่อรู้จิตแล้วจิตนั้นไม่ไป มันก็เลยการเป็นเป็นการรู้เท่า รู้เท่ามันก็เลยเข้าเข้าถึงตัวเดิม คือตัวใจ อันนี้แหละ ให้รู้ใจเดิมตรงนั้นนะ จะมีประโยชน์อะไรคราวนี้รู้ใจเดิมนะ มีประโยชน์ ที่จะให้รู้จักว่าใจเดิมเป็นยังไง จิตมันเป็นยังไง นั่นได้ก่อนรู้จักประโยชน์ตรงนั้นได้ก่อน คิดนึกสงสัยสารพัดทั้งปวงหมด มันปรุงมันแต่งอันนั้นมันจิต มันตัวใจเดิมแท้มันไม่มีอะไร แล้วคราวนี้สังเกตดู เข้ามาเมื่อเข้าถึงใจเดิมกับ ไปถึงจิตกับจิตในที่ไปตามจิตนั้นอะไรมันจะดีกว่ากัน จิตมันปรุงมันแต่งมันคิดมันนึก สงสัยสารพัดทุกอย่าง ให้รักให้ชังให้เกลียดให้โกรธให้ร่ำไรร้องไห้ ไม่ใช่ใจเดิม ตัวจิตนั้นปรุงก็แต่ง ไปยึดไปถือสารพัดทุกอย่างอ่ะ มันตัวจิตตัวนั้นอ่ะมันไปปรุงไปแต่ง เป็นทุกข์เดือดร้อน ถ้าถึงจะเดินไม่มีอะไร เฉยอยู่ นั่นเรียกว่า ให้รู้จัก เพียงแค่นั้นเสียก่อน คราวนี้รู้เรื่องว่า ใจเดิมมันจะเป็นประโยชน์อะไรกันมันรู้เฉยอย่างนั้นเป็นประโยชน์อะไร ไม่มีไม่มีปัญญา คิดนึกอะไรไม่ได้ ไม่เกิดปัญญา ขอให้ เกิดไม่เกิดเอาไว้ซะก่อน ฝึกฝนอบรม ใจเดิมมันมีพลังเพียงพอเต็มที่ไปก่อน เวลามันออกมันออกเองหรอก เวลามันเกิดปัญญาอุบายต่างๆมันก็เกิดเองมันหรอก หากว่ามันไม่เกิด พอมันออกจากใจเดิม เมื่อมันมีพลังเต็มที่แล้ว คราวนี้มันเห็นอะไรได้ยินอะไร ประสบเหตุผลต่างๆเรื่องราวต่างๆ เกิดความรู้สึกขึ้นมา แปลกประหลาด น่าอัศจรรย์ สิ่งที่รู้แล้วแต่ไม่แต่ว่ามันไม่ไม่เหมือนกับเดิม รู้เหมือนกันเคยรู้เคยได้ยินเคยฟังมาเหมือนกันแต่ก่อน แต่คราวนี้มันออกคราวนี้มันไม่เหมือนคราว มันจะเกิดความรู้ชัดแจ้งขึ้นมา ด้วยปัญญาคราวนี้มันจะเกิดปัญญา เห็นจริงทุกสิ่งทุกอย่าง ตามเป็นจริง ตรงนั้นมันใครรู้เองหรอกไม่มีใครบอกให้ ตรงนั้นน่ะมันจะเกิดบางอ้อมันก็เกิดตรงนั้นน่ะ มันจะหลงอ้อมันก็ตรงนั้นน่ะ คุณประโยชน์ของเขาถึงใจเดิม มันจะเกิดขึ้นมาตรงนั้นน่ะ มันออกจากใจเดิมแล้วมันจะไปรู้บางอ้อมตรงนั้นน่ะ คนเราอยากจะได้ความรู้ พอเข้าไปถึงความสงบ ไปถึงใจเดิมแล้ว เอ๊ะทำไมยังไม่รู้เนาะ ทำไมเป็นงี้เนาะ ก็เลยส่งสายหาแต่ความรู้ เมื่อความรู้ไม่เกิด ก็เลย เอาสัญญาไปจำเอา จากตำรับตำราจากคำพูด อะไรต่างๆ มาคิดมานึก หาว่าเป็นวิปัสสนาเสียแล้วค่ะ มันไม่ใช่วิปัสสนามันนึกเอาเอง วิปัสสนาความรู้แจ้งเห็นจริงมันก็หลงบางอ้อนะสิ ไม่หลงบางอ้อมันจะเป็นรู้จริงเห็นจริงยังไงได้ มันที่ลงบางอ้อนี่มันมันเป็นอุบายมันเป็นแยบคายของแต่ละคน บอกกันไม่ถูกหรอก อุบาย อุบายนั้นเป็นเรื่อง เทศเรื่องอธิบายกันฟังได้มันไม่ลงบางอ้อ มันแยบคายนั้นเป็นของใครของมันของเฉพาะส่วนตัว มันจึงลงบางอ้อ และก็จำไม่ลืมด้วย กว้างขวางพิสดารมาก เหตุนั้นจึงว่า อย่าได้ทะเยอทะยานดิ้นรน มันจะเป็นอะไรอะไรก็ขอให้เป็นไปเถอะ ตั้งสติกำหนดอยู่นั่นแหละ รักษากำหนดจิตนั่นแหละ ทำมามากมายทีเดียว ผู้ที่ท่านทำ มาแล้วทำมามากมายทีเดียว อาจารย์มันนั้นเคยพูด อยู่เสมอเสมอ ตอนนี้ท่านหกสิบ ห้าสิบหกสิบ นี้พิจารณาถึงเรื่อง อาการสามสิบสอง ท่านพูดว่าไง ตั้งสติกำหนดพิจารณาการสามสิบสอง มาได้ยี่สิบสองปีแล้ว ยังไม่ทิ้ง ไปถึงเชียงใหม่ท่านก็พูดให้ฟังตอน นี้อายุตั้งเจ็ดสิบกว่าแล้ว มีพิจารณากายผมพิจารณากาย ตั้งแต่ต้นมาจนตลอดป่านนี้ ขณะใดที่มีภาระธุระ การงานมากๆหมู่มาก ไม่ค่อยได้พิจารณากายไม่ชัดไม่เจน ขณะนั้นเรียกว่าเสื่อม ขณะใดถ้าหาก ในวิเวก พิจารณากายมีชำนาญคล่องแคล่ว ก็เจริญ ลูกศิษย์ลูกหาของผม ที่มาอบรม มากมาย ถ้าหากใคร มั่นในกายคตาคือพิจารณากาย สติตั้งมั่นอยู่ พิจารณาก็เจริญงอกงาม ถ้าหากพลั้งเผลอหลงหลงลืมลืมหรือว่าทำสิ่งอื่น หรือไปจับนั่นบายนี้ ไม่เอาอันเดียว เจริญไม่จิตไม่ปฏิปต่อกัน หรือหักทิ้งเสีย คนนั้นก็ไปไม่รอด ท่านพูดอย่างนี้ จริงอย่างท่านว่า สติปัฏฐานตั้งมั่น เต็มที่แล้ว พระพุทธเจ้าเทศนาอยู่ อย่างเร็วเจ็ดวัน อย่างช้าเจ็ดปี ต้องได้สำเร็จ มรรคผลนิพพาน อย่างช้าก็ อย่างน้อยก็ได้เพียงอนาคา มันจะพุทธเทศนาไว้อย่างนี้ ถ้าเตรียมลองลองดูสิคะนี่ ตั้งมั่นลงพิจารณาจิตอันเดียวเนี่ยอยู่ทุกกิริยาบถยืนเดินนั่งนอน ได้ไหม วันหนึ่งได้ไหม เปล่าไม่ได้ ไม่ได้ก็เหลวสิ ชั่วโมงนึงได้ไหมไม่ได้ก็เหลวสิ มันไม่ถึงเจ็ดวันนี่ ถ้าถึงเจ็ดวันแล้วถ้าหากเขาไม่ได้ จึงค่อยบอกว่าไม่จริง พระพุทธเจ้าเทศนาไม่จริง นี่ทำไม่ถึงเจ็ดวันนี่ นั่นท่านว่าไว้อย่างเร็ว อย่างช้าปีหนึ่งสองปีไปตามลำดับ ถึงเจ็ดปี เราตั้งสติกำหนดจิตเท่านั้นแหละ เห็นอานิสงส์ทันที ความเดือดร้อนวุ่นวาย เกิดขึ้นมาหายหมด ความทุกข์ทั้งหลายไม่มีเกี่ยวข้อง ตั้งสติกำหนดตน คนจะตายก็บอกให้ตั้งสติ คนทำพังพังเผลอก็สอนว่าไม่มีสตินี่ นั้นคนที่ ไม่มีสติแล้วต้องเป็น ไปอย่างนั้น เผลอเผลอพังพังเผลอหลงหลงลืม สติ ที่เขาใช้กันโดยมาก ทำการทำงานอะไรต่างๆมีสติอยู่ รอบคอบยังค่อย การงานอะไรยังค่อยลุล่วงไปได้แต่ว่าสติภายนอกอีกเหมือนกัน ไม่ใช่สติภายใน ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องสติทั้งนั้นเนี่ย สติมีอานิสงส์มากมายหลายประการเพื่อที่จะกรณานับ เบื้องต้นแต่บริกรรมก็ตัวสติ บริกรรมพุทโธพุทโธถ้าหากเอาพุทโธนั้น อย่างเดียวไม่เป็นภาวนาไม่เป็น ตั้งสติกำหนดพุทโธนั้นเป็นแต่ จุดหมายไว้เฉยๆเนี่ย ไปกำหนด เอาพุทโธนั้นเป็นจุดหมายมา ที่สติไปย้ำไปตั้งอยู่นั้น แต่ความจริงแล้วนั้น เอาตัวใจที่เป็นพุทโธนะ เอาสติไปกำหนดเอาให้พุทโธพุทโธอยู่เลย ไปกำหนดเอาตัวใจนั่นในในก็ไปตัวนั้นอีก จึงค่อยเป็นภาวนาจึงค่อยเป็นสมาธิ เราจะ มีความทุกข์เดือดร้อนวุ่นวาย เอาละเอาละถึงร้องไห้ร้องโห่เอาเถอะทุกอย่างที่สุดถึงร้องไห้ เอา ความร้องไห้นั่นเอามาเอาสติไปตั้งอยู่ตรงร้องไห้นะ เอาไปตั้งอยู่ตรงนั้นลองลองดูสิ เดี๋ยวนี้มันตั้งไว้อยู่สิ มันยังร้องไห้ สติไปตั้งตรงนั้นมันหายหมด แล้วยังเข้าไปน้อมเข้าไปเอาตัวจิตนั่นอีกอันที่ร้องไห้นั่นอีกใครเป็นคนร้องไห้ ใครเป็นคนทุกข์ เดือดร้อน ไปจับเอาตรงนั้นหายหมด แต่คนไม่เอาไปใช้ อยากจะร้องไห้ไปนอกคนส่งไปนอกมันสนุกสนาน ร้องไห้ก็สนุก ไม่ใช่ไม่สนุก เห็นเป็นของดี เลิศประเสริฐที่สุด ถ้าได้ร้องไห้แล้วกันนะ ญาติพี่น้อง บิดามารดา บุตรภรรยาสามีตายไปแล้ว ร้องไห้เลย นั่นเป็นการดี หาว่าอะไรอาวรณ์ คิดถึงกัน จนเขาจ้างกันร้องไห้ก็มี แต่พระพุทธเจ้าท่านไม่ว่างั้น ท่านได้งับความทุกข์นั้นด้วยสติ ตั้งสติไปกำหนดพิจารณาไป เห็นความทุกข์นั้นเห็นความร้องไห้นั่น มันเลยหายไปทุกข์ สติมีคุณานิสงส์อย่างอธิบายมานี้ เอาละเท่านี้